หนาวนี้ถ้าคนขอนแก่นไม่รู้จะไปไหน มานั่งรับลมเย็นๆ ฟังเพลงชิลๆ กับบรรยากาศอบอุ่นบอกเลยโคตรดี ที่ร้านนี้เลยค่ะมาพบคาเฟ่แอนด์บาร์ข้างในร้านให้ความรู้สึกอบอุ่นแบบสไตล์แคมปิ้งเหมาะกับหน้าหนาวนี้มากๆ ใครจะมาฉลองปีใหม่หรือรับปริญญาสามารถติดต่อจองโต๊ะล่วงหน้าได้เลย ถ้าใครยังไม่เคยไปร้านนี้นะคะปรางอยากให้ลองมากๆ เพราะนอกจากบรรยากาศดีนะคะ อาหารคือโคตรอร่อย สั่งมาแต่ละอย่างก็คืออร่อยทุกอย่างเต็มสิบไม่หักไข่ตุ๋นที่เสิร์ฟมาแบบร้อนๆเนื้อฟูๆเด้งๆรสชาติอร่อยกลมกล่อมปลากระพงทอดน้ำปลาเสิร์ฟมาแบบโคตรหอม ทอดมาแบบกรอบๆแต่เนื้อปลาข้างในก็คือยังนุ่มไม่แห้ง กินกับยำมะม่วงรสเปรี้ยวหวานคืออร่อยมาก กุ้งแม่น้ำราดซอสมะขามคือกุ้งไซส์ใหญ่เลย ได้รสชาติเปรี้ยวหวานแบบลงตัว ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนอันนี้ก็แนะนำมาในมะพร้าวลูกใหญ่ ๆ แบบนี้เลย รสชาติกะทิเข้มข้นไม่หวานไป ยิ่งเคี้ยวโดนตรงมะพร้าวอ่อนด้วยหืมทุกคนที่สุดข้าวอบสับปะรดอันนี้ก็อร่อยอีกแล้ว จะเป็นกลิ่นหอมของข้าวผัดที่ผสมกับเครื่องเทศ แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวของสับปะรดคือดีมาก อากาศเย็นๆแบบนี้จะขาดแจ่วฮ้อนไม่ได้ปะที่สั่งมาจะเป็นเซตแจ่วฮ้อนหมูทะเล เปิดหม้อออกมาน้ำซุปหอมมาก เอาสามชั้นลงหม้อไปก่อนเลย อือหือทุกคนยังจำความอร่อยนั้นได้อยู่เลยอะน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนที่ถูกต้องฟิน แล้วที่ร้านก็ยังมีดนตรีสดด้วยนะคะ เหมาะกับมานั่งจิบเบากินข้าวแบบชิลๆฟังเพลงสบายๆ แล้วพอดึกๆนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นใครหนาวนะเขามีจุดให้ผิงไฟด้วยชอบมาก ใครกำลังหาร้านบรรยากาศดีๆในขอนแก่นแนะนำที่นี่เลยค่ะ มาพบคาเฟ่แอนด์บาร์ร้านเปิดตั้งแต่บ่ายสามครึ่งถึงเที่ยงคืน แท็กเพื่อนชวนเพื่อนแล้วไปกัน